สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ก็ เอาคันแดงมาเปลี่ยนตรงเตงออกนะพี่น้อง เพราะว่า เพราะว่าตูดมันสูงนะครับ เขาว่าตูดมันสูง ก็เปลี่ยนเป็นตรงเตงอ่า ตัวนี้ครับ ตัวนี้สี่นิ้วครึ่งหรือเปล่านะครับ ตัวเก่ามันนะครับ ไม่ใช่ตัวเก่าหรอกแต่ว่ามันเหมือนกับ มันต่ำกว่าเก่านะน่าจะเป็นสี่นิ้วครึ่งตัวนั้นมันเป็นเจ็ดนิ้วหรือแปดนิ้วนะครับ ก็เลยจะเอาออกนะพี่น้อง ก็คันนี้ก็ อ่า บอกขายนะพี่น้องคันนี้บอกขาย พอดียางหลังมันจะออกจะยางสูงหน่อยครับยางหน้ามันก็เลยดูเตี้ยนะฮะ มันก็เลยไม่ค่อยรับกันนะ เนี่ย เราจะเปลี่ยนออกนะครับ เปลี่ยนตรงเตงออกมันจะให้มันดูต่ำมันกว่ากันนิดนึงนะฮะ แล้วก็จะขับอาจจะ เนี่ย เพราะว่าเมื่อก่อนผมใส่ยางยางใหญ่อย่างนี้นะครับ ยางหน้าพอนี้ยางมันหาไม่ได้ก็เลยต้องซื้อยางตัวนี้ใส่นะครับ ซื้อยางตัวนี้ใส่ รถอ่าสภาพมีแอร์ power เรียบร้อยนะครับภายในถือว่าโอเคนะฮะรถใช้เองนะพี่น้อง ก็ ขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นนะครับต่อรองได้นะฮะ อันนี้ ก็เลยเอามา อ่าเปลี่ยนตรงเตียงออกนิดนึงนะครับ เปิดดูได้ตาเปิดภายใน แบบมือเลยแบบ ภายในภายในเวียไม่มีเคลื่อนเลยตัวนี้เวียเมียมันดอกหนำนองอยู่นะมีแน่น เบาะเรียบร้อย
ความตรงนี้ขันตรงนอกปะ
ปาด ปาด
ก็คืออย่างที่
ประตูกึบอยู่สองห้างเลย เพราะว่ารถใช้เองนะครับมันมันไม่ค่อยได้ขับนะครับปกติแล้วแถวนี้เนี่ยผุหมดแล้วพวก
อืม
เออพวกนิสสันมันชอบผุแถวนี้
อืมชอบพุทธ
หน่อยแค่ผุเตร ในกี่โมก็คนมาดูก็ก็ติตรงนี้ <laughs> สี หลุดออกแล้วทำไมตูดมันสูงเท <laughs> ออกเป็นเรื่องธรรมดานะครับซื้อรถเก่า <laughs> หาดูรถเก่าก็ประมาณนี้นะ ก็ลองดูครับพี่น้องอ่าที่ผมจะเปลี่ยนตรงเตงออกจะดูต่ำกว่าเก่าไหม วันนี้วันตรงเตงมูไปไหน
ขนาดแบบ
อ๋อหนังยวนนี่ได้บ่
บาทอันนี้ได้เหรอ
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่
คิดแค่ ใบรวยมั้ง
สามร้อยเนาะ
บาท
โอเคใส่ลองดูเลย
บาทลองดูก่อน
แล้วมันจะติดรอยางผมจะติดไหมนี่
ลองลองดูก่อน ลอง
<laughs> เอาลองดูก่อนนะ ผมเสียดายไอ้นี่ไม่ใช่อะไรหรอกเวลานั้นเราเก็บไว้ใช้
บาท
ถ้าเราจะตัด
เก็บไว้ใช้
เออ
ลองดูก่อน
ลองดูก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดมันต่ำมากกลัวจะไปติดล้อยางนะเพราะว่าเสียดายยางอยู่ครับว่าจะเปลี่ยนยางใหม่แต่ว่ายางมันยังใช้ได้เยอะอยู่
ตากวางคิวเลนโอ้
อ๋อแล้วเธอลานไซกันเนาะไม่บ้านมนไหน
คือว่า เคยโมมันมันผมได้แล้วแสดงมาเคยเกียง
อ๋อ
เกียงมุกไปโน่แนะนำมวยแน่
อืม
เกียงแค่น่ะ
แม่เลิกตราตา
แต่เราสายสายตัวห้า
ไปโทรห้า
แล้วก็มีน่ะ
แล้วตามี เอตาตา อ่ะเดี๋ยวครับ เดี๋ยวช่างอ่า ลองใส่ ตัวต่ำให้นะครับ มันจะต่ำมากหรือเปล่า เพราะว่า เพราะว่าตัวนี้มันก็เกินกันนิดเดียวนะครับ เนี่ยมันเกินกันนิดเดียวนะ แค่ประมาณนิ้วหนึ่งนะ นิ้วกว่าๆช่างก็เลยลองลองใส่ตัวนี้ฮะ ตัวนี้เป็น อ่าของอยู่ที่ร้านช่างนะครับ
ได้ระดับแล้วแต่ผม แต่ก่อนมันสูงดามเลยเดี๋ยวนี้มันไม่สูงแล้ว
อ่ะพอดีนะ พอดีเนาะเป็นรถเบารถเบาจะพอดีนะครับทีนี้ อ่า เป็นยังไงพี่น้อง ตอนนี้ก็ระดับน่าจะได้นะ น่าจะได้กันนะตอนนี้ อ่ามันก็ดูดีหน่อยครับที่แรกมันดูตูดสูงเขาบอกว่า มันเกินไปนะมันสูงเกินไปมันดูไม่สวยมันเหมือนกับหัวทิ่มเกินไปนะ ก็เลยลองมาใส่เปลี่ยนเป็นตรงเต็งตรงเต็งตัวสั้นนะครับตอนนี้กี่นิ้วไม่รู้ช่างสามนิ้วป่ะ
ไอ้ตัวนี้สี่นิ้ว
อ๋อตอนนี้ตรงเต็งสี่นิ้วนะครับ
สี่นิ้วครับ
สี่นิ้ว อ่า ก็น่าจะระดับมันต่ำลงแล้วพอดี อ่ะมารับกับตัวเก่านะครับ เสียดายครับเสียดายตรงเตงเก่ามันไว้ไว้ใช้นะเพราะว่า ถ้าเราจะตัดทำมันก็ได้อยู่นะครับ เอาไว้ใช้ อ่าเผื่อ อ่ะ นะครับ สำหรับที่นี้ก็บายบายนะครับสวัสดีครับ